ครับสวัสดีครับ FC ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอโนนสูงนะครับอยู่ที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับก็ตอนนี้ก็มารีวิวว่า ฟ้าฝนมันมาเขาเรียกฝนหลงฤดูเขาเรียกฝนชะช่อมะม่วงนะครับนั่นก็ตอนนี้วันนี้วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 64นะครับวันนี้อำเภอโนนสูงฝนก็ พายุไม่ใช่เชิงพายุเนาะเหมือนพายุย้อนกลับนี่หน่อยนะครับแต่ว่าฟ้าฝนถามว่าแรงไหม ก็ค่อนข้างจะ แรงแต่ว่าไม่เหมือนกับพายุกระโชกอะไรครับก็ เสียงอาคารเล็กน้อยกำลังเรียนก็ขึ้นเก่งเก่งเก่งนะครับดูท้องฟ้านะครับมืดครึ้มทั่วเลยครับทั่วอำเภอเรานะครับทั้งจังหวัดแหละครับคงประมาณนี้ครับอันนี้ก็มารีวิวฟ้าฝน ตอนนี้น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะคือมะขามเทศ <laughs> มะขามเทศกำลังออกคงจะฟักแตกนะครับก็โอ้เป็นตานาเสีย ต้องดูแลนะครับผมก็ไม่รู้ไงตอนนี้กำลังแบบทยอยออกกลัวบางเจ้าก็จะเน่านะเพราะนั้นก็ดูแลเด้อหาอะไรปิดๆกันนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ